สวัสดีค่ะ เราคือร้านรองเท้าพัฒนาภัณฑ์นะคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะร้านของเราเนี่ยจำหน่ายรองเท้าทุกรูปแบบเลยนะคะทั้งรองเท้าแตะรองเท้าผู้หญิงรองเท้าผู้ชายรองเท้ากีฬานะคะ แล้วก็ร้านของเราเนี่ยลงของบ่อยมากๆเลยนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตรองเท้ารุ่นใหม่นะคะ ที่ทางร้านเราลงนะคะ โอเค มีทั้งรองเท้าแตะแล้วก็รองเท้าผ้าใบเลยนะวันนี้นะ มีของ BBshoes นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรองเท้าแตะผู้หญิงค่ะ สูงประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ นิ่มๆนะคะ แล้วก็ลุยน้ำได้เลยทรงสวยนะ มีสีครีม สีดำ เบอร์สามหกถึงสี่สิบนะคะ สีแดง สี coffee แล้วก็สีกรมนะคะ ตัวนี้ลุยน้ำได้เลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าตัวเนี้ยคือค่อนข้างนิ่มนิ่มเลยแหละ
ค่อนข้างนิ่มนิ่ม่มากๆ
ใช นิ่มเลย แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นของรองเท้าผู้หญิงตัวนี้นะคะ นี่งานกากเพชรแบบงานละเอียดอย่างนี้เลยนะ แล้วก็พื้นเนี่ยสูงประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เนื้อแน่นนะคะ ไม่ลื่นแน่นอนนะจ๊ะ มีสีน้ำเงิน สีชมพูกะปินะคะ สวยแบบในวิดีโอนี้เลย สีทองเบจนะคะ สีน้ำตาลเลือดหมู แล้วก็สีดำนะคะ เบอร์สามหกถึงสี่สิบสี่นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งทางนี้เลยก็ได้
ราคาสีราคา หนึ่งศูนย์สองห้า
อือฮึ ต่อไปนะคะ เป็นรองเท้าทรง Converse นะคะ แต่ว่าไม่เป็นของ Goldcity นะทุกคน ตอนอันนี้เพิ่งผลิตเลยนะคะ เดือนสี่ปีสองสอง เราบอกแล้วว่าของเราอะลงใหม่ตลอดนะคะ ที่ร้านเนี้ยมีถึงเบอร์สี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ฟังไม่ผิดนะคะ สี่สิบเจ็ด นะ ใครหารองเท้าทรงแฟชั่นนะคะ นี่นะคะ สี่สิบเจ็ด มีทั้งสีดำล้วน สีครีมนะคะ แล้วก็สีดำขอบขาว แล้วก็สีกรมนะคะ ทรงของ Goldcity ข้อดีคือทรงสวยนะ แล้วก็ไม่บีบหน้า แล้วก็ที่ลูกค้าบอกเลยจริงๆ คือทนกว่ายี่ห้ออื่นในที่เป็นทรงเดียวกันนะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นรองเท้าสุขภาพของ The Blue นะคะ สวย มีสีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะคะ จริงๆแล้วมีสีแทนอีกสีหนึ่งด้วยที่มาส่งนะคะ ดูงานได้เลยนะทุกคน นี่งานพื้นเย็บตลอดทางนะจ๊ะ แล้วก็ใส่สบายจริงๆตัวนี้ที่บ้านใส่เองด้วยนะคะ น้ำหนักเบานิ่มนะคะ แล้วก็ไม่ลื่นด้วยวันนี้ลงสีดำกับสีน้ำตาลตามนี้เลยนะคะ โอเค วันนี้เนี่ยอัปเดตรองเท้ารุ่นวันนี้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านของเรานะอยู่ตรงหน้าองค์พระนะคะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมเอ่ย องค์พระปฐมเจดีย์อยู่ตรงนั้นนะคะ เราข้ามถนนมาร้านเราอยู่ขวามือเลยนะคะ แล้วก็แวะมาที่ร้านก็ได้หรือว่าจะให้ส่ง เดลิเวอรี่ หรือว่าส่งออนไลน์ก็ได้นะคะ ที่ร้านเนี่ยส่งออนไลน์ทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ